ครับสวัสดีครับ ผมพัดบริษัทไทยเอเวอเรสต์สาขาสรรคบุรีจังหวัดชัยนาทนะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สาม สาม หก สี่ สาม สอง แปด หก วันนี้มีโอกาสได้มานาของพี่อุดมเฉลิมนนท์นะครับ อยู่ที่อยู่ที่ไหนครับพี่สวัสดีครับพี่อุดมครับแนะนำตัวนิดนึง
อ่าครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับอยู่ผมอุดมเฉลิมนนท์นะครับอ่าเป็นเกษตรกรนะครับ อยู่ที่ หมู่ที่ห้านะหมู่ที่ห้าหมู่ที่หกตำบลสัพยาอำเภอสัพยาจังหวัดชัยนาทแล้วเนี่ยแหละครับ
อ่าทีนี้พี่ใช้ ปุ๋ยของอะไรเอ่ย
ใช้ปุ๋ยของ King Tiger นะครับ
อ่า
King Tiger คราวนี้เป็นเป็นคราวที่สองแล้วนะครับ อ่าสิบสี่ไร่
สี่ไร่ใช้ไปกี่ลูก
ใช้ไปแปดลูกไปลูกหนึ่งนะครับ โดยประมาณแล้วก็หว่านครั้งเดียวเหมือนกันนะครับหว่านครั้งเดียว
พอใจไหมพี่
ถามว่าพอใจไหมมันสุดยอดในความพอใจนะครับเพราะว่าเราเราเรารู้ว่าเราลงลงทุนแค่ไหนลงแรงแค่ไหนนะครับ
สุดยอดของความพอใจ
แต่ผลผลิตนั่นว่าอีกเรื่องหนึ่งเราเราไม่ว่ากันนะครับในในส่วนผลผลิต แต่ถามว่าถ้าเห็นขนาดนี้แล้วเนี่ย ก็ถือว่าเต็มที่แล้วนะครับ เต็มที่ใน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 สิ่งที่ได้ทำไปแล้วนะครับ
ก็กล้องแพนดูรวงข้าวของพี่กันหน่อยครับ ดูนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูกันใกล้ๆเลย นี่นะครับ พันแปดหนึ่งนะครับกขแปดหนึ่ง แปลงนี้อยู่ที่สิบสี่ไร่นะครับ มันจะสองฝั่ง สองฝั่ง แกใช้คิงไทเกอร์นะครับ สิบสี่ไร่ใช้แปดลูกบวกปูยูเรียอีกหนึ่งลูกนะครับ
ถ้าได้ฉีดพ่น อะไรช่วยอีกเนี่ย แต่อย่างที่บอกว่าหัวแค่
ครับ สนใจก็สอบถามนะครับ
พอใจไหม
เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หกสามสาม
ถามว่าถ้าเรามีฉีด
หกสี่ สาม สอง แปด หก นะครับ
มันเข้ากับไปไปไป
ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่อุดมนะครับ ครับขอบคุณมากนะครับพี่ครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
แล้วก็ที่มีโอกาสได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของบริษัทไทยเอเวอเรสต์นะครับซึ่งจะมีทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ จะมี King Tiger O Everest เป็นน้องใหม่นะครับ แล้วก็ เอเวอเรสต์ แล้วก็ โอ ทู นะครับ สำหรับผมอยู่ที่สาขาสรรคบุรีจังหวัดชัยนาทนะครับ วันนี้มาติดตามลูกค้าที่อำเภอสัพยานะครับ แกใช้ของเราเป็นรอบที่สองนะครับ แล้วก็แกก็บอกว่าจะใช้ของเราต่อไปไหมครับ
นะฮะยืนยันจะใช้รอบที่สามรอบที่สี่
ครับผมครับสำหรับวันนี้
แล้วก็ ไปเรื่อยๆครับ
สวัสดีครับพี่ครับครับขอบคุณครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ